ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อัปเดตล้อมือสองล้อกว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นนะคะ ใครหาสเปคล้อไม่ล้นนะคะ มีทั้ง ห้า รู หก รูเลย เป็นมือสองนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะล้อ แปดจุดห้า มือสองค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อไม่ล้น ทุกชุดเลยนะคะ ที่เรียงอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะมาเริ่มที่ชุดแรกนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะล้อไม่ล้นนะคะ กว้างแค่ เจ็ดจุดห้า เองนะคะ ชุดนี้นะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ ยาง สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก นะคะ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบ ค่ะ ได้แต่งด้วยบรรทุกได้ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง เจ็ดจุดห้า เท่านั้นนะคะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อไม่ล้นนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ ชุดนี้ขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็มาพาดูค่ะ ที ซี เอส เอส อาร์ มือสองนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ล้อมือสองสวยกิ๊บเลยนะคะ เหมือนใหม่ เป็นล้อมือสองนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วง ออฟ สามห้า นะคะ ไม่ล้นเลยนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ล้นออกจากตัวรถเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า กว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ ใส่ล้นหกรูนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac เอส เอส อาร์ มือสองนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วงเหมือนกัน ออฟ สามห้า ไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี Mac E-Band ค่ะ กว้าง แปดจุดห้า กว้าง แปดจุดห้า สี่วงเหมือนกันนะคะ หุบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สีเทากันค่ะ ใส่ล้น ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ การันตีว่าไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ล้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ห้า รูนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามห้า ไม่ล้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก แม็ก อ่า ไอแบนนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางสวยเลยนะคะ ยางไทยดีสโตนนะคะ ยางสวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม่ล้นนะคะ ใส่ล้นหกรู ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ อันนี้มันเป็น เป็น อ่า ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ ไม่ใช่งานสติกเกอร์นะคะ เนี่ยค่ะ งานปั๊มลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ Mac อาร์ อี สามสิบ นะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ ใส่ล้น ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เจ็ด พันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อไม่ล้นเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาฝากชุดนี้ค่ะ จัดให้ตัวถูกอีกหนึ่งชุดนะคะ อันนี้กว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ จัดให้ราคาถูกหนึ่งชุด ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ นี่เลยค่ะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้มีล้อเปล่านะคะ มีล้อเปล่าเข้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ Max ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ล้อเปล่านะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยๆค่ะ ซี อี รถหกรูล้อเปล่า ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อเปล่าด้านนี้นะคะ อาร์ อี นะคะ นี่ค่ะ อาร์ อี ชุดนี้เอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ อาร์ อี นะคะ อาร์ อี ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็มีล้องาน Emotion R นะคะ ออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ ล้องาน Emotion R ออฟลึกนะคะ ชุดนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาท ออฟจะลึกนะคะ สวยเลยนะคะ ใส่รถห้ารูค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ล้อเมกา ล้อออฟโรด ล้อใบพัดนะคะ นี่ค่ะ ด้านในมีให้เลือกอีกหลายลายนะคะ เนี่ยค่ะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงสวยๆนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ชุดนี้ ที อี นะคะ ล้อสีอ่อนนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เป็นยางบิดโตนนะคะ อีโคเปียนะคะ ปียี่สิบเอ็ดใช้ยาวๆเลย ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อก้านยกค่ะ ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ ยางไทยดีเชนตินะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ใบพัดนะคะ ใบพัดชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีก้านยก อันนี้เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยางไทยดีสโตนนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ แม็กเวลแถมยางนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลออฟลึกนะคะ ล้อรถเก๋งนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท รถเก๋งสี่ลูกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายด้านหน้าให้อีกนิดนึงนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัด อาร์ ที จี งานเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ อาร์ ที ไอ นะคะ ฝาครบเลย งานเลนโซ่เหมือนกัน ชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท ชุดนี้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ใบพัด ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กหยดน้ำขอบ สิบหก นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้แม็กเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้ขอบ ยี่สิบ ล้อเมกา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ล้อเมกาก้านวายนะคะ ออฟลบ ยี่สิบสี่ นะคะ กว้าง สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อเปล่า ที อี สามเจ็ด นะคะ อีกหนึ่งชุดเอาไป สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ Mac ที อี นะคะ ล้อเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ สี่วงนะคะ เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้สี่วงสี่ล้อแบบนี้เลย สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีหยดน้ำขอบ ยี่สิบ ค่ะ นี่หยดน้ำขอบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาท ก้านยก เอส ยู วี นะคะ ล้อสี ล้องานโปรแม็กนะคะ สีอ่อนยางปี ยี่สิบ บิดโตนค่ะ อันนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลออฟลึก อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กห้ารูลายนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งชุดนะคะ ล้องานเลนโซ่ลายนี้ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาชั่งกิโลเอาไปเลยนะคะ ยางสวยอยู่นะคะ หนึ่งคู่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มีปลายทางแล้วนะคะ มีปลายทางนะคะ แต่ว่าปลายทางต้องโอนค่าส่งก่อนนะคะ ค่าของค่าของเก็บที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ